คุณสิริกัญญาตันสกุลเนี่ยก็จะเป็นรัฐมนตรีคลังจากรัฐบาลก้าวไกล
ค่ะ
ส่วนเพื่อไทยเนี่ยเสนอศุภวุฒิสายเชื้อ คือเพจต่างๆเนี่ยนะคะเขาก็พูดถึงว่าเราอยากได้คุณไหมสิริกัญญา คุณไหมเนี่ยกล้าที่จะเอาสิ่งที่อยู่ใต้พรมออกมา นี่คือรัฐมนตรีคลังคนใหม่ ในเพจ Facebook ตอนนี้ Facebook ต่างๆเลย Facebook หมาแมวออกกำลังกายโยคะปลูกต้นไม้
ขายของ
interior design ขายของร้อยทั้งร้อยไปทางนั้นเราแห่ตามไปทางไหนเราไปด้วยเราไปด้วยเราไปด้วย
อืม เราตามไปด้วย ขอเราไปด้วย
มาดูสูตรในการจัดตั้งรัฐบาลกันบ้างสูตรจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะคะอ่ะสูตรที่หนึ่งขึ้นมาเลยอุ๊งอิ๊งเป็นนายกนะสูตรที่หนึ่งเพื่อไทยได้ร้อยสี่สิบเอ็ดเห็นไหมแลนสไลด์แลนสไลด์ไม่มีจริงอุ๊งอิ๊งเธอต้องจำเลยลูกน้องพ่อเธอทีโมเพื่อไทยนะร้อยสี่สิบเอ็ดจับกับภูมิใจไทยได้เจ็ดสิบพลังประชารัฐสี่สิบชาติไทยพัฒนาสิบประชาชาติเก้าเสรีรวมไทยหนึ่งสูตรเพื่อไทยจะได้สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเสียงนายกต้องใช้สูตรเสียงโหวตไม่น้อยกว่าสามเจ็ดหกใช้เสียงสวขั้วพลเอกประวิตรโอ้โห
อา ใช่ โอ้โฮ เขามีขั้วเลย เหรอ
ลงถ้าลุงมีร้อยห้าเสียงเขาไม่เรียกว่าขั้วนะเขาเรียกอาณาจักร
<chuckles> ใช่
ขั้วนี่คือแบบขั้ว
เออเออ
ขั้วโมงขั้วต้นไม้ติ้งหนึ่งขั้วบิดขั้วหลุด
นิดหนึ่ง ๆเออ อันนี้ มัน
แต่ถ้าลุงมีร้อยห้าเสียงในสองร้อยห้าสิบเขาเรียกอาณาจักรอืมอาณาจักรอันนี้อ่าอันนี้อันนี้ทีนี้สูตรที่สองสูตรก้าวไกลรัฐบาลก้าวไกลนะพิธาเป็นนายกอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงที่ได้มาทั้งหมดบวกกับเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบวกประชาชาติเก้าบวกไทยสร้างไทยหกเป็นธรรมหนึ่งเสรีรวมไทยหนึ่งสูตรก้าวไกลได้สามร้อยเก้าเสียงนายกต้องใช้เสียงโหวตไม่น้อยกว่าสามเจ็ดหกนะสามเจ็ดหกนะต้องได้เสียงสวมาหกสิบเจ็ด
โอ้ อืม
ไปพูดกันดีๆเธอก็ได้หกสิบเจ็ดอ่าพูดกันดีๆแล้วนอกนั้นไปเป็นฝ่ายค้านให้หมดอ่าอันนี้ก็เป็นสองสูตรสองสูตรชอบสูตรไหนบอกมาชอบสูตรไหนบอกมาเอาไหมสูตรนี้เอาไหมเอาคุณเศรษฐาซิคุณเศรษฐา
อา ค่ะ อ๋อเป็น สองสูตรอืม ก็เนี่ยค่ะ มีการโพสต์ข้อความตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็โพสต์มาเรื่อยๆเลย แล้วก็บอกว่าอยากจะให้ตั้งแต่เมื่อวานทั้งวัน
โพสทั้งวัน โพสทั้งวัน
ไปเห็นทั้งวัน Twitter ทั้งวัน ก็บอกว่าสปิริตทางการเมืองเนี่ยที่หวังต้องการแบบนี้ คือทุกพรรคการเมืองไทยเนี่ยต้องยึดโยง ทำตามเสียงประชาชนอย่างแท้จริง เดี๋ยวเร็วนี้จะได้มีการเสนอแล้วก็โหวตนายก ซึ่งผมเองเนี่ยก็สนับสนุนคุณพิธาจากพรรคก้าวไกล ให้รับตำแหน่งอย่างสง่างาม พรรคก้าวไกลเติบโตมากนะคะ
ค่ะ
เขาบอกแบบนี้ตั้งแต่ แปดสิบเอ็ด คนปี หกสอง เนี่ย ปีนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ซึ่งก็ชัดเจนเรื่องของอุดมการณ์ต่างๆ ขณะเดียวกัน การกลับมาที่ได้สสของพรรคหลายสมัยอย่างภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ก่อนหน้านี้แสดงจุดยืนว่าไม่มีการหนุนรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ให้อำนาจสวในการโหวตนายกตอนนี้พวกท่านต้องทำตามจุดยืนแล้ว ส่งสัญญาณไปที่ประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยว่าท่านต้องทำตามจุดยืนของท่าน คือโหวตนายกที่พรรคก้าวไกลเสนอคือคุณพิธา ตามกติการะบอบประชาธิปไตยไม่ต้องรอสวออกเสียง คือสองร้อยห้าสิบเสียงเนี่ยไม่ต้องออกเสียงเลย
ค่ะ
แค่คุณเนี่ยทำตามเหมือนที่คุณเคยตั้งเอาไว้ก็พอ
คุณเศรษฐาคุณด่าคุณหนูซะขนาดนั้นแล้วคุณจะไปขออะไรกับเขา <laughs> คุณเศรษฐาต้องหยุด Twitter สักพักหนึ่งนะเออ่
อืมใช
ทีนี้พอคุณเศรษฐาเรียกร้องให้ภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์โหวตหนุนพิธานั่งนายกเนี่ยโบว่าไง
คือโบเองคุณโบเองก็ออกบอกบอกว่ามีการตอบโต้นะทวิตข้อความตอบโต้บอกว่าคือการการการไม่ใช่การแสดงเจตจำนงว่าเอาหรือไม่เอาสวโหวตนายกนะคะคือการโหวตพิธาเป็นนายกเนี่ยจะต้องการแสดงเจตจำนงทางการเมืองว่าให้รัฐดำเนินแนวทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองแบบก้าวไกลรายละเอียดเนี่ยมันมีอยู่มากพรรคใดยอมรับได้หรือว่ามีแนวทางที่มันเห็นพ้องต้องกันอยู่แล้วไม่เกิดปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าพรรคการเมืองใดเนี่ยเขาไม่ได้มีเจตจำนงเดียวกันอาจจะขัดอาจจะแย้งอาจจะตรงกันข้ามกันนั่นก็เป็นสิทธิ์ของเขาในการยืนยันแนวทางที่เขาได้หาเสียงที่ประชาชนเลือกเขามาจะโหวตไม่โหวตอันนี้แล้วแต่เขาซึ่งก็มีการทิ้งท้ายว่า ถ้าอ่านถึงบรรทัดทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยยังไม่เข้าใจอีกลองเปลี่ยนภาพก้าวไกลเป็นไทยภักดีถ้าตอนนี้ตกอยู่สถานการณ์เดียวกันแล้วมีคนมาขู่ว่าราคาทางการเมืองต้องจ่ายนะถ้าพรรคอื่นไม่โหวตให้คุณจะตอบเขาอย่างไร
ค่ะ ค่ะ ทีนี้วันนี้ดรกิติทัศน์ชัยประสิทธิ์เนี่ยก็บอกว่ายังไม่ทันเริ่มตั้งรัฐบาลก็เหยียดกันแล้วค่ะ คือคอมเมนต์ต่างๆในเพจต่างๆเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของรัฐมนตรีคลัง คือตอนนี้เขาก็ตั้งรัฐบาลกันแล้วนะ ใครจะมีตำแหน่งอะไร
อืม
คุณสิริกัญญาตันสกุลเนี่ยก็จะเป็นรัฐมนตรีคลังจากรัฐบาลก้าวไกล
ค่ะ
ส่วนเพื่อไทยเนี่ยเสนอสุภวุฒิสายเชื้อ เขาก็เอามาเทียบเคียงกันนะคะ ว่าใครเป็นใครอย่างไรแต่ละคนนะนโยบายของแต่ละพรรคเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
อืม
ก็เกิดเกิดคอมเมนต์กันมิมากมายก่ายกองเลยล่ะค่ะ เพราะไปคอมเมนต์เนี่ยส่วนใหญ่จะบอกว่า เฮ้ยทำไมเราถึงต้องเลือกคนอายุ หกสิบหก มาเป็นรัฐมนตรีคลังอ่ะ คือไม่ทันโลกนะ
อ๋อ
การเงินมันสมัยใหม่ไปแล้ว มันเป็นคือเป็นคนแก่ ล้าสมัยอ่ะ คือเพจต่างๆเนี่ยนะคะเขาก็พูดถึงว่าเราอยากได้คุณไหมสิริกัญญา คุณไหมเนี่ยกล้าที่จะเอาสิ่งที่อยู่ใต้พรมออกมา แล้วมี connection มากมาย เป็นคนทำงานเก่ง เป็นผู้หญิงทำงานเก่งรวดเร็ว นี่แหละคือการนี่คือรัฐมนตรีคลังคนใหม่ที่ ก้าวไกลก้าวไปเพื่อสร้างสิ่งใหม่ๆ นี่ก็จะจับเพจลงทุนแมนเนี่ยนะคะ เขาก็ให้
ค่ะ
ให้
อืมประวัติอ่า
แบบเปรียบเทียบ สิริกัญญาพรรคก้าวไกล สี่สิบสอง ปี ปริญญาตรีเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ โทสาขาเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ โทอีกใบที่ตูลูสฝรั่งเศส มีทำงานเคยทำงานวิจัย ที ดี อาร์ ไอ สถาบันอนาสถาวิสถาบันวิจัยอนาคตไทยศึกษา บริษัท The Advisor แล้วก็ผู้อำนวยการทางด้านนโยบายของอนาคตใหม่ ซึ่งแกทำแกทำแกเป็นหนึ่งในทีมนโยบายที่เก่งมากทำสามร้อยนโยบาย และแกบอกยังไม่พอเลย
ค่ะ
ถ้าพิธาขึ้นเป็นนายกเนี่ยสามร้อยนี่ไม่พอ นะแล้วก็ดรสุภชัยปรากฏว่าโอ้โห ทุกคนก็บอกว่าเออเราเราได้คะแนนมากเราเลือกของเราเองเราเป็นรัฐบาลของเราเอง
อืม
ซึ่งก็ถูกแล้วคุณได้คะแนนมากที่สุดคุณตั้งรัฐบาลคลังก็ต้องเป็นของศิริกัญญาอืมถูกแล้วทีนี้มาดูศิริกัญญา
ค่ะ
at สิบห้า มีการแชร์อันนี้เยอะมากเลยค่ะ at สิบห้าเลยนะการแชร์เยอะอันนี้เยอะมากคือเป็นการตอกย้ำ นโยบายแรงงานก้าวไกลแล้วก็เป็นภาพรัฐมนตรีคลังในลุคใหม่เอาลุคใหม่อะ
ค่ะ อาใช่
ยุคใหม่ทำไมจะต้องเชยทำไมจะต้องแบบ ทำไมจะต้องแบบใส่สูทกันตลอดเวลาผูกไทตลอดเวลาหรือแจ็คเก็ตตลอดเวลาเราแต่งตัวสบายๆแบบนี้ก็ได้เราเราจ้าบได้อย่างนี้ก็ได้เราเป็นรัฐมนตรีที่เก่งเป็นคลังที่เยี่ยมยอดมากขึ้นค่าแรงทันทีสี่ร้อยห้าสิบบาท
เป็นแบบนี้ก็ได้เออ ค่ะ อืม
เดี๋ยวเธอจดไว้เลยนะเธอจดไว้เลยนะหมอนุ่นเดี๋ยวฉันจะต้องขึ้นไปหาปุ้มสีขึ้นค่าแรงแล้ว
เอา สี่ร้อยห้าสิบ บาท
เออ
แล้วเขาบอกเขาจะขึ้นทุกปีด้วยนะคะ ก้าวไกลเนี่ย
สูตรอัตโนมัติขึ้นทุกปีอัตโนมัติขึ้นทุกปี
อืม
ทำงานไม่เกินสี่สิบชั่วโมงจดไว้เลยนะทุกคนเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปหาปุ้มสีแล้วเกินสี่สิบชั่วโมงมี โอ ที
<chuckles>
สี่ชั่วโมงต่ออะไรต่ออาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ ต่ออาทิตย์หรือเปล่า ไม่ใช่ต่อวัน <chuckles>
ทุกวันนี้เราทำกี่ชั่วโมงวะ
ไม่กล้านับเลย
<laughs> ขอโทษ
<chuckles>
คือสี่สิบชั่วโมงเนี่ย โอ ที ปุ้มสีคูปองเสริมทักษะทุกปีเอาคูปองมา
อา
อ่า
ค่ะ
เงินเด็กเล็ก หนึ่งพันสองร้อย บาททุกเดือนสูงวัย สามพัน ตอนนี้ฉันรออยู่
ทุกคนรออยู่นะ
ฉันรอสูงวัย สามพัน เนี่ย
ค่ะ
เอาละในเพจ Facebook ตอนนี้ Facebook ต่างๆเลย Facebook หมาแมวออกกำลังกายโยคะปลูกต้นไม้
ขายของ
interior design ขายของสร้างตึกรามบ้านช่องหรือแม้แต่ขายดินขายปุ๋ย
อืม
Facebook ทั้งร้อยทั้งร้อยเลยสามสิบเอ็ดก้าวไกล
ค่ะ
แล้วในดาราเนี่ย IG ดาราแบบเกือบจะทั้งวงการเลยเนี่ยต่มหูส้มทาปากสีส้มทาตาสีส้มหรือมีโบสีส้มหรือมีกำไลสีส้มรองเท้าแตะสีส้มกระเป๋าสีส้มร้อยทั้งร้อยไปทางนั้นเราแห่ตาม
สีส้ม อืม
มวยเราแห่ตามเราเป็นพวกนี้อยู่แล้ว
ใช่ ค่ะ
คือเราเราเราขบวนงานบวชน่ะเราแห่ตาม
เราไปอา
ไปทางไหนเราไปด้วยเราไปด้วยเราไปด้วยสามพันเรารออยู่อ่าคือเขาบอกว่า
เราตามไปด้วย ขอเราไปด้วย
เรื่องของเรื่องคือกลุ่ม เนี่ยก็ออกมาพูดว่าพิธาถ้าเธอเป็นรัฐบาลก้าวไกลแล้วนะเธอเป็นนายกนะหนึ่งในสามร้อยนโยบายเนี่ยคือการนิรโทษกรรม
ค่ะ อ่า ผู้เห็นต่างทางการเมือง
คดี การเมือง
ใช่ <chuckles> แล้วทุกอย่างด้วยนะ ทุกอย่าง
พี่เงียบกริบเลยพี่ไปด้วยนะพิธา